เขาบอกว่าคนเราถ้าไม่คิดจะเริ่ม ชีวิตก็ต้องอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับเชียบ สวัสดีครับพบกับรถตู้ VIP รอง289นะครับ วันนี้มา เอาพระเอกนะครับมา นำเสนอนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ คันนี้เป็นปี 19 นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ดูความหล่อครับก่อนนะครับนี่ดูความหล่อก่อนนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องความงามครับ ปี 19 เครื่องยนต์ 3,000 เกียร์ออโต้นะครับ ดูรอบนอกกันก่อนนะครับ นี่ สีขาวนะครับคันนี้ สีเรียกว่าเดิมบางทุกจุดเลยนะครับ คันนี้รถปีใหม่ไม่น้อยเลยนะครับปีวิ่งใช้งานแค่ 80,000 กว่ากิโลเองเท่านั้นนะครับ เรียกว่าเจ้าของเดิมซื้อไปจอดอย่างเดียว นะครับ มี เทศกาลงานบุญต่างๆก็ลูกค้าก็เป็นสายบุญนะครับนี่ไว้เอาไป ทำบุญอย่างเดียวนะครับเจ้าของเดิมนะครับ เจ้าของเดิมค่อนข้างเป็นคนมีฐานะนะครับ ซื้อป้ายแดงมาเงินสดเลยนะครับคันนี้นะครับ ดูคอนโซลซะก่อนครับโอ้โหเคลือบอย่างสวยเลยนะครับ เกียร์ออโต้ครับผม ภายในไม่ต้องห่วงนะครับ VIP ยนต์เจริญนะครับ ทั้งลำเลยนะครับ แต่งที่ ยนต์เจริญนะครับ นี่ครับ สวยสดงดงามนะครับ งามหลายพี่น้อง คันนี้งามหลายงามหลายนี่ดูก่อนนะครับ ไม่รู้จะติตรงไหนนะครับคันนี้ นะครับเรียกว่าไม่มีที่ติไร้ที่ติเลยทีเดียวนะครับ เบาะ VIP 9 ที่นั่งนะครับโอ้โหเบาะยังสภาพยังเนียบเลยนะครับ ดูบนหลังคาก่อนครับนี่แบบเรียบหรูดูดีเลยนะครับ เรียบหรู ดูดีมีสกุลว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ทีวีจอสไลด์นะครับนี่พอดีเราไม่ได้เปิดนะครับ ทีวีจอสไลด์เครื่องเสียงกระหึ่มแน่นอนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดท้ายดูกันนะครับ ดูด้านหลังก่อน หลังก็คันนี้สเกิร์ตรอบคันอยู่แล้วนะครับ ทะเบียน5763นะครับ คันนี้ซื้อมาจากจังหวัดสุพรรณนะครับนี่ เครื่องเสียงครับดอกซับ10 นิ้วนะครับ ดูภายในซะก่อนครับ เรียกว่าหรูดูดีเลยนะครับเรียกว่าตอนนี้เป็นพระเอกที่รอง289เลยนะครับคันนี้นะครับ ดูยังไงก็สวยดูยังไงก็หล่อนะครับดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับคันนี้เรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ ใส่ไปเท่าไหร่ครับ 85,000 กิโลนะครับผม ชมทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วนะครับเรามาฟังราคากันนะครับ คันนี้นะครับเราขอขายอยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้นนะครับ 999,000 บาทนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับมาช้ารอคันหน้านะครับรถสภาพแบบนี้นะครับ หาได้ยากมากเลยนะครับ นี่ครับสนใจโทรเลยครับ 0813982928 นะครับ รถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทอง289นะครับนี่เบอร์โทรครับผม 0813982928 นะครับ รถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทอง289ถนน340อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับผม นี่ผ้าม่านเพิ่งติดวันนี้นะครับ ของเก่าสวยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ถูกใจนะครับโละทิ้งเลย เพิ่งเปลี่ยนผ้าม่านให้วันนี้เลยนะครับนี่ ผ้าม่านแบบสวยๆเลยนะครับนี่เอาไปแบบ ใหม่ๆเลยนะครับทั้งคันนะครับเปลี่ยนให้ทั้งคันเลยนะครับ ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ราคานี้ไม่เจ็บนะครับแล้วจบด้วยนะครับ ไม่แพงเลยนะครับเพราะว่าได้ภายในเต็มลำเลยนะครับ เรียกว่าไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปเติมไม่ต้องไปเสริมอะไรแล้วนะครับคันนี้นะครับ ดีทุกอย่างนะครับ กับราคา 990,000 บาทเท่านั้นนะครับจะสดก็ได้จะผ่อนก็ดีนะครับคันนี้ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ 850,000 ถึง 900,000 นะครับแล้วแต่ประวัติและเครดิตของ คุณลูกค้าเลยนะครับ ขอฝากคันนี้ไปด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เรื่องรถมือสองไว้ใจลอง289ได้เลยนะครับราคานี้ ไม่เจ็บและจบด้วยนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ